อ่ะ
เอาเลยครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่ชินจะมาลองเล่นเกมโยนบอลลงหลุม อันนี้จะไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเกมใหม่ด้วย ไม่เคยเห็นในงานไหนด้วย เพราะว่าผมเพิ่งผมเพิ่งไม่ใช่อะไรหรอกเพิ่งเคยเห็น
เพิ่งเคยเห็นนะ
ใช่เพิ่งเคยเห็นก็เลยถามลุงว่าเปิดนานหรือยัง อ๋อ
เปิดมากี่ชั่วโมงแล้ว
เปิดกี่ชั่วโมง
เปิดนานหรือยัง
โอเคกติกา
เดี๋ยว
โอ้ถามถามหน้าหาเรื่องมากเลยกติกากติกาเขาหนึ่งลูกยี่สิบ
ถอยก่อน อ่า
สามลูกห้าสิบ
สามลูกห้าสิบ
ก็คือเส้นเส้นตรงนี้นะ
เส้นนี้นะครับทุกคน
เส้นแดงของผู้หญิงใช่ไหมครับเส้นแดงผู้หญิงสีเขียวของผู้ชาย
จริงๆยืนเส้นเดียวกันก็ได้
ผู้ชายแล้วก็โยนโยนให้มันเข้า
อ่าประมาณกี่เมตรอ่ะพี่กิน
สามเกือบสามเมตร
สามเมตร
สองเมตรกว่า
พี่ชาร์ป <laughs> กี่เมตรเราอยากรู้ วัดวัดได้พี่ชาร์ปสูงเท่าไหร่ ร้อยแปด ร้อยเจ็ดสิบลองวัดครับ
ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพี่เดี๋ยวผมให้ มันมีวิมันมีตลับเมตรอยู่ผมมีตลับเมตรส่วนตัวใช่ครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับตลับเมตรพี่วานอันนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนทุกคน
ร้อยแปดสิบ
อ่าร้อยแปดสิบโอเคขอบคุณมากครับตลับเมตรของผม นี่ตลับเมตรเรา
ครับ
<laughs> นี่คุณได้ได้แล้วเยอะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
รายได้คุณเยอะขนาดนี้เลยคุณทำทุกอย่างเลยเนี่ย
เข้ามือหนึ่งก็เยอะก็เยอะพอแล้ว
<laughs> เป็นไงฮะตลับเมตรผม
ข้อสรุปก็ประมาณหนึ่งประมาณร้อยร้อยแปดสิบเซน
อ่าร้อยแปดสิบนะทุกคนอ่ะ
นะ ร้อยแปดสิบโอเค เดี๋ยวเราจะลองดูก่อน ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะทุกคนเส้นอยู่ตรงนี้นะ
จะอยู่ตรงนี้ โยนให้ลง
เฮ้ย อ๋อยัง อุ้ย
ก็ ก็พอน่าจะเป็นไปได้พอ้ได้นะพอได้
พอได พอได้
พอได้นะ เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลอง
เดี๋ยวลองลอง
เดี๋ยวเรา
พอเขาไม่ได้เนี่ยแหละเดี๋ยวเถอะ <laughs> ช่องตัวเองก็ไม่ถ่าย
เออทำเลยได้แหละ
นี่สรุปกับคุณคุณดังกว่าช่องคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ใช่
<laughs> เอางี้ดีกว่าผมว่าคุณเล่นแต่ช่องคนอื่น
ฮะ
แล้วให้คนมาติดตามที่ช่องคุณ
อ่า
ที่ช่องอะไร
ช่องชาวีวีครับผม
อ่ามา
อยากจะติดตามกันได้เลยครับผม
อะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะ
เขาบอกว่
กลายเป็นช่องชาร์ปทีวีไปแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะเล่นแต่ช่องคนอื่นครับ แล้วถ้าใครชอบเขาอ่ะ ให้ไปกดติดตามที่ช่องเขา
ครับ
ดีไหมพี่ เขาจะไม่ทำคลิปแล้ว
เล่นง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
อ๋อ เขาทำอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองดูเดี๋ยวเราจะลองดู
อ่ะลองดู
เดี๋ยวให้พี่ชาร์ปหนึ่งลูกให้พี่ชาร์ปลอง
อ่ะให้พี่เช้าหนึ่งลูกก่อน
ลองก่อนไหม
เอาก่อนไหม
ลองก่อนเลย
ก่อนเลยเอาก่อนเลย
อ่า
ลองก่อนเลย
อุ้ย
โอ้โห
ให้พี่
ก็ก็พอได้นะ
ลองให้พี่ชาร์ปไหม
เอาพี่ชาร์ปเดี๋ยวพี่บาลองดูด้วย
เอา
คนละลูกคนละลูกเลย
อ่ะพี่ชาร์ปดู อุ้ย
จริงไม่ได้
อันนี้พี่บาลพี่บาลลองดู
ลองดูนะครับ
พี่บาลลองดู
ผมว่าเดี๋ยวต้องมีไอ้ไอ้ตัวแย่งซีนมาอีก ต้องโยนนะทำไงก็ได้ใช่ไหมครับ
เอาไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลุดมือหลุดหลุดมือ
หลุดมือ หลุดมือ
อุ้ยโอ้ย ไม่โดนครับไม่โดน
มันไม่โดนอ่ะ
โอ้โห โอเคครับผม
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังก็คือ
อืม
เกมก็น่าเล่น
ไม่ยากนะ
ก็ไม่ยากไม่ยากความ
มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคือใช้ความแม่นอย่างเดียวเลย
แล้วมันเป็นเกมใหม่ด้วย
เป็นเกมใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เดี๋ยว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 พี่จินครับ
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวครับอะไรครับ
อะไรอะไร อะไรอะไรอ่ะ
นี่ช่องคุณคุณไม่ลงทุนขนาดนี้เลยนะ
อ่านิดนึงนะ
เห็นไหมครับช่องเขานะครับยี่สิบบาทเขายังไม่ลงทุนเลย ดูช่องคนอื่นฮะ อ่า นี่มาแล้วคุณลุงแถมให้ลูกได้ไหมครับ แถมให้ลูกหนึ่งได้ไหมครับ
ให้คนละลูกเหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อคนละลูกเหมือนเดิม
อ่า
ลองเลยลองเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ทุกคน อะไร
ไอ้ชาบเอาอีกแล้ว
เออเออ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เออเป็นไง
ช่องตัวเองไม่ทำ
มันเกิดอะไรขึ้น
พี่จินครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นทุกคน
<laughs> ช่องตัวเองไม่เคยได้เลย
เมื่อตอนอยู่ยโสธรก็ครั้งแล้วครั้งหนึ่งนะ
ใช่
อันนี้อยู่ที่หนองคายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเรื่องไอ ไอยูทูบเบอร์สายหักหน้าเนี่ย
<laughs> โอ
ไหน้บอกคนละลูกไง
อ่า
คุณได้แล้วคุณรีบ
โยนเลยโยนเลย
ไม่คุณได้แล้วคุณก็ต้องแบบต้องเท่แล้วไง
อ่าโอเคแล้วไม่ได้ไม่ได้
เออเอาเอาพี่จริงครับ เขาได้แล้วเขาไม่เล่นหรอกเขาเป็นตำนานไปแล้วอะ
กลายเป็นตำนานไปแล้ว เป็นพระเอกไปเลยอ่ะ โอ้ย
เป็นไงพี่ยับ
ยังยังยังไม่ได้ มือยังไม่ได้
มือยัง
เออเอาที่วานที่วานที่วาน
เอาแล้วไง นี่มันหักหน้าเราชัดๆอ่ะพี่ชิน
เฉียดนะ เฉียดนะเมื่อกี้เนี่ยเฉียดนะ
เกลียดอ่ะ
คือเกมนี้พี่ชินก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อืม
ทุกคนยังไม่เคยเล่นสักคนเลย
ไม่เคยเล่น
ก็คือ นะเท่าเท่ากันเท่าเท่ากันระดับระดับอ่า
คือแล้วเนี่ยคือนี่มันหมายความว่ายังไงไง
เห็นไหมหนึ่งลูกก็ได้ตัวเล็กสองลูกก็ตัวกลาง
ใช่
สามลูกก็ตัวใหญ่ ถือว่าสุดยอดเลยครับโอ้โห
<laughs> พี่เก๊กอีกแล้ว
เก่งครับ
ผมนี่หมั่นไส้อยู่จริงๆเลยว่ะ
ยอด
<laughs> ผมเกลียดคุณ เที่ยวหักหน้าชาวบ้านเขาไปทั่วเลย
กลายกลายเป็นช่องพี่ชาร์ปบีบีไปซะแล้ว
นี่ช่องใครเนี่ย
ฮะ
ช่องใคร
เขาไม่ชินครับ
แต่ว่า
ฮะ
พี่ช้างเก่งกว่า
<laughs>
โอ้ทุกคนยอมเลยยอมเลย
ยอมนะ โอเคพี่เย็นงั้นไปเนาะ
โอเค
ถือว่าเกมใหม่แล้วเดี๋ยว เราน่าจะแก้มือกันเนาะ
แก้มือกันครับ
อืม
เป็นเกมใหม่ที่เราที่เรายังไม่เคยเล่นกัน
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะว่า ลูกบอลมันประมาณนี้ก่อนคุณลุงก่อนแล้ว
อ่าลูกบอลประมาณนี้
นี่อ่ะพี่จินนะ
ครับผม
เนี่ย นี่ประมาณนี้พี่จินมาดูใกล้ๆก็ได้ครับ
ประมาณนี้
นี่เห็นไหมมันจะพอดี
พอดีอ่าเห็นไหม
นี่เดี๋ยวนิดเดียวเอง
ใช่
แต่ว่ามันก็ ยังไงก็ลงอ่ะ
ลง
อ่าพี่เช้าทำให้ดูมาแล้วนะ
จังหวะจังหวะมันได้ทุกอย่างมันได้มันก็
จังหวะมันได้อ่ะ
ไม่พอดีเลย
คือมันไม่มันไม่ได้เด้งใช่ไหมคุณลุง
อ่า เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
อ่า
ขอให้ได้จังหวะ
เมื่อกี้จังหวะมันได้เนาะเมื่อกี้จังหวะพี่ชับฟับเข้าไปเลยไหม เออ
อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องแล้วพอแล้ว
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> แฟบ
อาสมมติสูงๆเนี่ย
เออน่า
มันไม่ได้เด้งออกอ่ะ
ต้องโยนต้องโยน
แค่อยากรู้ไงใกล้ๆอ่ะถ้ามันใกล้ๆอ่ะ
เข้าเห็นไหม
เอาเอาข้างล่างดีมาเลยก็ได้นะ
อ๋อไม่หมายถึงอยากรู้ถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็ เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมมันได้แต่ว่า
มันได้มันได้
ถ้าไกลๆมันก็จะลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยนิดนึงแต่ต้องใช้ความสามารถเอา
เออ อันนี้ลองฮะลองได้ใช่ไหมจะได้คนดูจะได้รู้ว่ามันโยนได้จริงๆแล้วก็
โยนได้โยนได้
อันเนี้ยมันประมาณร้อยแปดสิบเซนอ่ะสมมติว่าร้อยห้าสิบเซนอันนี้อันนี้ขออนุญาตนะครับคุณลุง
ร้อยแปดสิบเซน
อ่ะร้อยห้าสิบเซนประมาณไหนเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
น่าจะประมาณนี้
เนี่ยร้อยห้าสิบเซนพี่จินเส้นนี้ครับเส้นขาวนี่อ่ะ
ประมาณ
สมมติอ่ะดูเดี๋ยว เนี่ย
ใกล้ๆนะ
เนี่ยเห็นไหม
เรียบร้อยเลย
อ่า
เห็นไหม
ถือว่าได้นะ
ถือว่าได้ถือว่าได้
ใช่ไหมคุณลุงถือว่าร้อยห้าสิบเซนเนี่ยได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องใช้ฝีมือหน่อยก็ร้อยแปดสิบเซน
ได้เลย อยู่ที่ฝีมือ ใช่
อืม
ก็คนสูงอาจจะได้เปรียบหน่อย
ใช่ผู้หญิงเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเซน
อ่าผู้หญิงก็จะได้เปรียบหน่อย จะได้เปรียบ
นิดเดียวนะได้เปรียบนิดเดียวแต่ว่าของผู้ชายนี่ก็คือร้อยแปดสิบเซนอันนี้คุณลุงเป็นคนคิดเลยเหรอว่าจะต้องกี่เซนอย่างเงี้ยครับ
นิดเดียว
น้องชาย
น้องชายเป็นคนคิดใช่ไหมว่า
ชาย อ๋อ
เขาแสดงว่าก่อนที่เราจะทำเกมเนี่ยเราต้องลองโยนดูก่อนใช่ไหมถ้าเกิดว่าร้อยห้าสิบเซนเนี่ยผมว่าตุ๊กตาหมดล้าน
<laughs> หมดไม่เหลือ
หมดไหม หมดแน่นอน
หมด
อ่า แล้วก็อันนี้ตัวใหญ่เนี่ย ต้องกี่ลูกติดเออลืมถามเลย
ตัวใหญ่สามลูกติด
สามลูกติดนะทุกคนนี่นี่ตัวใหญ่
ใช่
อ่า ถ้าท่านสองลูกอะคุณลุง
สองลูกตัวกลาง
นี่ไงอ่า
กลาง
ไหนครับ อันนี้คือตัวกลาง เราลืมบอกไงว่า ตัวใหญ่กับตัวเล็กมัน ใช่ไหมอ่า มันคนละไซส์นะตัวเล็ก
คนละไซส์ตัวเล็ก
หนึ่งลูกติด
ตัวกลาง
สองลูกตัวกลาง และตัวจัมโบ้นะครับ ตัวใหญ่สามลูกติดเนาะก็โอเค
สาม
นั้นประมาณนี้นะพี่จินนะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ โอเคครับ วันนี้พี่จีนก็คงไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
หล่อเลยอ่ะ หล่อเลยเอา
เกลียดอ่ะ เกลียดผมเกลียดมากเลยนะ
หล่อเลย
ไปไปไปแล้วไปแล้วเกมต่อไปแล้ว
เอ้ย
ซับนี่หมายถึงว่าซับผู้ติดตามไหลเพราะว่าช่องคนอื่นทั้งนั้นเลย
ไป
โอเคไปไปไป
ไป